สวัสดีครับวันนี้ผมต้นครับอยู่ใน Porsche เก้าแปดหนึ่ง ครับ Cayman ในระบบที่ได้รับความนิยมสูงสุดครับ เดี๋ยวเราไปชมมันดีกว่าครับ โอเค เป็นระบบ พี ซี เอ็ม สามจุดหนึ่ง นะฮะอันดับแรกกด Source นะครับเลือกมาที่ Aux นะครับ กด Navi แช่ไว้ครับ ปึ๊บภาพจะสลับมาครับเป็นระบบ Android ครับเจ้าแรกก็เรียกว่าอะไรครับไฟเพลงไฟหนังครับ บางเบาจากพวงมาลัยเดิมได้เลยนะครับพวงมาลัยเดิมครับ โอเคครับ ลื่นจริงครับ นี่ครับ ต่อไปก็เรียกว่าอะไรครับจุ๊กครับ เป็นการฟังเพลงออนไลน์นะครับ ระหว่างนี้ท่านฟังจุกไปที่ Google Map ได้เลยนะครับ คุณต้น กรณีถ้าจะมาหาผมนะครับ
I am so in love with you. Whatever you want to do
พอดีอยู่ที่เขาเรียกอะไรฮะคุณต้นอยู่แล้วนะครับ
is alright with me.
นะฮะ ต้นนะครับครับผม ต่อไปก็เรียกเอ่อ Play Store ครับ
You make me feel so brand new.
โหลดเพิ่มมานะครับ ซี เอ็น เอ็น เรียบร้อยครับ
And I wanna spend my whole life with you. Let me say that since,
มีครับ YouTube ครับ
since we've been together,
โดเรมอน
loving you forever is what I.
ครับ กดหนึ่งครั้งก็เป็นดิจิตอลทีวีฮะ ตัวนี้เราใช้ของอาซุกะนะฮะความเร็วสูงทีเดียวครับ โอเคไม่ต้องเสียรายเดือนนะนี้ร้อยแปดยังรับได้นะครับ confirm ครับรถลักษณะนี้ครับ อ่าต่อไปกดหนึ่งครั้งเรียกว่ากล้องบันทึกแบบตรงรุ่นนะฮะเดี๋ยวเราไปดูครับ อ่าไม่ต้องมีจอให้เกะกะนะฮะสวยงามทีเดียวนะครับเนี่ยภาพมาออกตรงนี้ได้เลยครับ หน้าจอ Porsche ได้เลยฮะเนี่ย เป็นเลนส์โซนี่ทีเดียวฮะตัวนี้ครับ โอเคกดอีกหนึ่งครั้งก็จะสลับมาที่ original ของ Porsche นะฮะ ปึ๊บ แล้วก็มาในส่วนกล้องมองหลังนะครับ โอเคครับถ้าสนใจงานติดตั้งแบบนี้ฮะสามารถติดต่อได้ผมครับต้น ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สอง สี่ สี่ หก เก้า แล้วเราพบกันในคลิปต่อไปครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ